พูดจริงๆนะพี่ว่าแบบเวลาที่เรามีความสุขนี้เนี่ยช่วงเวลามันก็จะผ่านไปรวดเร็วมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม เฮ้ย
ต่อเลย
เดี๋ยวนะเบลจะไปส่งผมแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
หลังจากเล่นน้ำตกเสร็จแล้วส่งที่บขส
ครับ
ส่งเสร็จแล้วนี่พี่กลับกับผมเลยปะเนี่ย
คงจะอยู่ต่อเที่ยวต่ออีกสักสองสามวันครับ ไม่มีกองถ่าย ไม่มีคิว
อ๋อ ว่าง
ว่าง
เหรอ
ถือโอกาสเที่ยว ถือโอกาสเที่ยว
อ๋อ นี่เดี๋ยวผมจะบอกสูตรเด็ดให้นะพี่เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างงี้เนี่ยพี่ต้องทำตามผมเลยนะ
ครับ
นี่
เฮ้ย
โอเคไหม
มันดีอย่างนั้นเลยเหรอ
พระโจนี่เดี๋ยวฟังอีกทีนึง
คุณพระ
ไอ้ไงรู้เรื่องไหม
พูดอะไรวะ
<laughs> ผมล้อเล่นแหมอยู่กับพี่ดีนะเป็นคนอารมณ์ดีมากเลยพามาเที่ยวพาแบบมาเที่ยวธรรมชาติผมชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะ เออว่าแต่ถามพี่หน่อยดีกว่ากลับมาบ้านอย่างนี้เนี่ยได้เจอคุณยายได้กลับมาถิ่นฐานของเราอย่างนี้เนี่ยเป็นไงบ้างพี่รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดี ก็ รู้สึกแบบได้ feel เหมือนอารมณ์ตอนเด็กๆนะฮะ
อืม
คือแบบเออได้กลับมาเยือนที่ที่เราเคยเที่ยว น้ำตกแห่งนี้ก็มาบ่อยมาก มา
ครับน้ำตกขาวดีนะครับผม
ครับ น้ำตกขาว ผมก็ว่าขาวๆละอองนะ
<laughs> น้ำที่ลงมามันขาวดีครับ ครับละอองที่แบบกระเซ็นลงมาเนี่ยขาวมาก <laughs> แล้วเบลฮะอย่างเมื่อกี้นี่เราโดดน้ำวันนี้ใส่กันเต็มคราบเลยนะพี่
เต็มคราบเลยครับ
ใส่กันไม่ยั้งอ่ะ
ไม่ยั้ง
ครับ
รู้สึกเขินๆ
<laughs>
คนท้องถิ่นรู้สึกเขินๆ
ครับผมแหมพามาจุดที่ตัวเองเคยมาสมัยเด็กๆด้วย
ครับ ครับ แต่จริงๆมีอีกจุดหนึ่ง
เอามีอีกเหรอครับ
มีครับ อยู่ด้านหลังเรา อยู่ อยู่ข้างๆน้ำตกเลย
ไอโซนนู้นใช่ไหมฮะ
ครับ แต่ผมไม่ได้พาคุณไปโดด มัน มันอันตรายครับ
ทำไมครับ
เขาเดี๋ยวนี้เขาห้ามโดด
อ๋อคือ
เขามีป้ายห้ามโดดแล้ว
มีป้ายห้ามโดดแล้ว
เขาบอกที่จริงตรงนี้ก็ห้ามโดด แต่ก็ ไม่มี
สักนิดนึงใช่ไหม
ไม่มีใครลง
เดี๋ยวก่อน ผมสังเกตตั้งแต่ตอนโดดน้ำแล้วนะ
ทำไมครับ
นั่งคุยไปคุยมาทำไมผมพี่อยู่ทรงเดิมเลยดูผมผมเนี่ยล่วงไปล่วงมาเต็มไปหมดเลยทำไมผมพี่อยู่ทรงเดิมเนี่ย
มันเป็นสไตล์ครับ
เอามันเป็นสไตล์อะฮะ
ครับ มันเป็นสไตล์
คือยังไงก็ นี่เซ็ตปะเนี่ย
ไม่ได้เซ็ต
ไม่ได้เซ็ตเลย
ขึ้นน้ำสะบัด อยู่ อยู่เลย
ลักษณะเหมือน <laughs> จอห์นนี่เดฟจอห์นนี่เดฟ
จอห์นนี่เดฟ
ไม่เกี่ยวฮะ
ไม่รู้ แล้วแต่ปุ๊จะเล่น ผมว่าผมเกิดมาแล้วตลกมากกว่าครับ
จริงเหรอครับ
ครับ คือมัน มันอยู่ที่อารมณ์คนนะ
ครับ
คือผมไม่รู้จะ
ไม่ได้แต่จริงๆนะผมว่านะ
เครียดไปทำไม
พี่ได้ได้อิทธิพลมาจากคนในท้องที่ของพี่ด้วยนะ อย่างเมื่อวานอย่างงานแห่เทียนนี่โหมันมากเลยนะ
อ่า เด็ดไหม นี่เป็นแค่ขบวนเล็กๆนะ
นี่กระบวนเล็กๆเหรอพี่
ใช่ แต่ก็มันมากขนาดฝนตกยังเต้นกัน
โอ้โหใส่กันไม่ยั้ง นอกจากทรงผมนอกจากหน้าตา ถามจริงนี่พี่ฟันเหยินตั้งแต่เกิดป่ะครับ
นั่นไง มัน ผมไม่ได้ฟันเหยินตั้งแต่เกิด ปกติผมก็ฟันเท่ากันปกติ แต่ที่ฟันเป็นแบบเนี้ย
ครับ
ผมประสบอุบัติเหตุ
อ้าว
จริงครับ เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว ผมขับรถมอเตอร์ไซค์
ครับ ยังไงฮะ
หลับในครับ ชนท้ายรถกระบะ วูบไป วูบไป แล้วลืมตามาอีกทีก็รถออกมาจากซอย มาขวางหน้าอยู่แล้ว กรามแตก หมดเลยครับ กรามแตกฟัน
คือ
ฟันซี่ล่างยุบเข้าไป แตกหลุดออกไป หลุดออกไปพร้อมเหงือกเลยครับ หนึ่งซี่หลุดออกไปเลย หลุดหายไปเลยแล้วฟันก็จะยุบเข้ามา
เหงือก
เหงือกแตกไปด้วย
ไอ้ยา
เพดานนี่ก็เนี่ยทะลุหมดเลย ฟันยุบ ชนเสร็จอ้าปากค้าง พูดไม่ได้ รักษาตัวสี่เดือนครับ
สี่เดือน
คือเขาหมอก็เนี่ยใส่เหล็กไว้ ใส่เหล็กเพื่อที่จะยึดให้ฟันบนกับฟันล่างติดกัน ยึดได้อย่างเงี้ย แล้วผมก็พูด พูดไม่ได้ กัดฟันพูดอย่างเงี้ย
พูดก็ไม่ถนัดเลย
อ่า ไม่ถนัด กิน กินข้าวกินไม่ได้ น้ำหนักลดไป สิบห้า กิโล ผมชอบมากตอนน้ำหนักลด
อ๋อหอมไหนไหน โอ้ยดึงเข้าดราม่าซะพี่เออขอโทษนะครับถ้าเกิดผมลามปามอะไรไปนะพี่
ครับ ไม่เป็นไรครับ มันเป็นสไตล์
ครับ
สไตล์ของคุณ
ครับ
สันของคุณ
งั้นขอโทษนะครับกราบแทบเท้าทีครับขอบคุณมากครับ <laughs> ป่าพี่แก้เครียดโดดน้ำตกกันต่อดีกว่าก่อนกลับ
นี่เท้าใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวหาถุงเท้าใส่ก่อน
ครับผมเอาถุงเท้าใส่ด้วยนะฮะ
ครับ
ไปพี่ขอบคุณมากนะครับนะเบล
ครับ
ที่พาผมให้มาที่กำแพงเพชรเจ๋งฮะไปแต่ละที่ที่ไม่เคยไปไปเจอศิลปะวัฒนธรรมของคนไทยเก่าๆ
ถูก
ที่เราไม่เคยเห็น
ครับ
ที่แบบเป็นดั้งเดิมเขาก็จำลองไว้ให้ดู
ใช่ครับ
แล้วยังได้แบบสัมผัสอะไรที่มันแบบไม่เคยเห็นน่ะอย่างน้ำพุร้อนผมก็ไม่เคยไปนะ
ครับ
ยังไม่เคยไปที่ไหนนะ
รู้สึกดีไหม?
รู้สึกดีครับเหงื่อแตกเต็มตัวเลยฮะ
ครับ <chuckles>
<laughs> ชอบชอบชอบ
ชอบ ๆมา
จริงๆแล้วถ้าเกิดมากำแพงเพชรต้องมาช่วงฤดูไหนพี่
หน้า ก็ฤดูร้อนนะครับ มันเป็นฤดูท่องเที่ยว เป็นหน้าท่องเที่ยว
ของกำแพงเพชรเหรอพี่
ใช่ครับ แต่มัน มันก็จะมีงานประเพณีนะ งานประจำปีของจังหวัด มีงานกล้วยไข่ งานนพพระเล่นเพลง แต่เรามาไม่ตรงเวลานั้น
แค่ได้มาบ้านพี่ผมก็มีความสุขแล้ว
จริงหรือเปล่า?
จริงครับผมนี่ก็ชุ่มฉ่ำก่อนกลับบ้านไปแล้ว
ครับ
มีความสุขใส่เต็มคาบก็เลยไม่เห็นเหรอ
ผมเชื่อคุณผม
ก็เราโดดกันจัดหนักขนาดนั้น
อ๋อใช่
เออนี่พี่เบลครับ
ครับ
นอกจากผมจะมีรายการ See You Soon แล้วนะพี่ผมยังมีรายการสดในช่องด้วยอย่าลืมติดตามนะครับวันพุธ
อ๋อ ครับ
หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม
เป็นรายการเกี่ยวกับอะไรครับ
ชื่อว่ารายการ Artist Journey เป็นรายการเกี่ยวกับว่าให้ศิลปินเนี่ยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การท่องเที่ยวกันในสไตล์ของเขา
อืม ครับน่าสนใจผมจะติดตามครับ
อย่าลืมนะครับผม
ครับผม
True Vision เจ็ดสิบสาม
ครับ
Artist Journey
จดจดได้ไหม
จดเลยจดเลย
ยาว ยาวอ่ะ
เนี่ยโทรมาถามก็ได้
อ๋ออ๋อได้ครับ
โทรมาถามแล้วกันนะ
ครับ
ขอบอกทริปนี้เยี่ยมกู๊ดมากๆครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอกราบแทบเท้าสักทีครับผม ครับ โอเค
รองเท้าเหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่ โอเคพี่เดี๋ยวไปแล้วรถมาแล้วยังไงติดตามรายการผมด้วยแล้วกัน
ได้ครับ
ยังไงทริปหน้าถ้าเกิดผมมากำแพงเพชรเดี๋ยวโทรหาพี่คนแรกเลย
ได้เลยครับ
โอเคนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
พี่
ทำไมอะ
กึบมากอ่ะ
นี่แหละครับ
โอ้ย
เพื่อนใหม่ของผมคนที่สิบห้า
เดี๋ยวก็ส่ง
ผมต้องขอบอกเลยนะครับเนี่ยว่าเขาไม่ใช่คนที่หล่อ แต่เขาเป็นคนที่มี character จัดมาก ถ้าหากว่าผมจะมากำแพงเพชรเมื่อไหร่นะครับ ผมจะนึกถึงเขาเป็นคนแรกเลย สำหรับทริปหน้า ผมจะไปขอนแก่น
ปูปลาร้า ไข่ ไก่ หมูยอ ข้าวเหนียว ขนมจีน แซ่บ